สำหรับการผ่านด่านนี้นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ
สิบห้าต่อสิบสี่นะครับสิบห้าต่อสิบสี่ครับ
พร้อม
pause ก่อนนะ pause ก่อนนะ
เรียงเลยนะคะ เป็นคันเป็นคันเลยนะคะ อย่างตอนนี้เริ่มต้นที่คันแรกที่คันที่ สิบเอ็ด นะคะ ชูพาสปอร์ตนะคะ แล้วยื่นให้เจ้าที่ถ่ายรูปนะครบทั้งคันแล้วนะคะมาใส่หนังยางส่งคืนไก่ ทดสอบ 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 อ่าสำหรับรถฝั่งนี้นะคะ เห็นมือไก่ไหม เห็นมือไก่ไหมนะคะลงรถเลยทุกคันนะคะจอดรถไว้อย่างนั้นแล้วลงรถทัวร์ทุกคันเลย
โมมินไมต้องลงด้วยลูก
สำหรับเบอร์สองสามนะคะ สาม
มินไม
สองสามมาหน้าเลยนะคะสองสามเห็นมือไก่ไหม
เดี๋ยวต้องลงไปจัมพาสปอร์ต
มาหน้านี่เลยสองสามมาเลยสองสามแล้วจากสองสามมาตามมาเลยค่ะตามสองสามมาทางนี้เลย
<coughs> ยินไหมสงสัยต้องจอบเอ๊ะจอบคนผม
ต้องลงต้องลงทุกคน
สำหรับการถ่ายรูปนะคะขอให้ถ่ายเป็นคันนะคะขอให้ถ่ายเป็นคันนะคะ
ทำไมไม่ ทำไมมันเราไม่ใบ immigration วะใบขาวไม่มีวะ
สำหรับการถ่ายรูปนะคะ ขอให้ถ่ายเป็น
ไม่มีเหรอ
ฮะ
คันนะคะถ่ายเสร็จเป็นคันแล้วมัดหนังยางคืนทีมงานได้เลยนะคะ
ใบยาวๆอ่ะ บินไปใส่เท้า <coughs> ปิดปิดหนังทั้งหมดก่อน ปิดปิดปิดด่วนลงเลยสแตมป์พาสปอร์ตให้หมด
โอ้ทิ้งรถไว้อย่างเงี้ยไม่เป็นไร